เดี๋ยวขึ้นอ่า take off แล้วครับ โอ้โหไง สวย นี่เครื่อง J10 นะครับ วันนี้ฟ้ามันตุ่มเลยอ่ะ ขึ้นต่อครับ โอ้โหเป็นไงดิ ไปเลย ฟ้ามันตุ่นก็ดีแล้วคนดูไม่ร้อนแต่เวลาถ่ายมันไม่สวยครับ เหมือนตอน Thunderbird มาก็ฟ้าอย่างเงี้ยไม่สวยเลยเสียดายวันนี้ นะครับมาแล้วครับเลี้ยวมาแต่ไกลแล้ว ปล่อยควันแล้วโอ้ยสวยได้ถ่ายคลิปดิ สวยมาก มาลูก โหสวย อีกแล้วมาอีกแล้ว ซูมให้หน่อย โอ้โห แสงเริ่มมา ซูมให้ โอ้ยปล่อยยาวเลยด้าวนกลับมาอีกรอบด้า นะครับอันนี้ปล่อยเลยปล่อยยาวเลยครับเนี่ย โอ้โห โหดสวย แล้วโอ้นี่สวย เขาหมุนหมุนนะด้า
อย่างเฟี้ยวอ่ะ
ตอบไปหมดแล้ว โอ้ย มาแล้วครับดูครับเลี้ยวมาแล้วแบงค์มาเลยโอ้ เออ โอ้ยสี่ลำมันนะมองมุมเนี้ย ไงต่อไงต่ออ๋อเลี้ยวเฉยๆ อ๋อ เอฟ สาม เมื่อกี้ได้ยินเสียง เอฟ สามสิบห้า วอร์มนะครับนี่กำลังจะขึ้นแล้วนักบินหญิงนะ เอฟ สามสิบห้า เนี่ยรอแก๊ง J10 นี่เสร็จก่อน เอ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  โอ้ เอฟ สามสิบห้า มาแย่งซีนแล้ว แล้วแล้วแล้ว นี่ไงนี่ไงไงนักบินเห็นยังเนี่ยข้างหน้านี่
ไม่เห็น อ๋อ เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นยัง นี่ไงนักบินหญิงนักบินหญิงนักบินหญิงอ่ะอุ้มให้ลูกดูก่อน
ว้าว
นี่ เอฟ สามสิบห้านะครับ
เห็นแล้ว
เอฟ สามสิบห้า ที่เขามาทำไมนะ เขามาโชว์
มา มาทำอะไรอ่ะ
มาโชว์แต่ไม่ขาย <laughs> มาโชว์แต่ไม่ขายนะครับเป็นตัว demo team นะครับนะที่ออกข่าวเป็นนักบินหญิงนะฮะเป็นหัวหน้าหมู่ด้วย
มีสองคนเหรอ คนบิน โอ้
เราดูจากไชน่าต่อก่อน
บนเครื่องต้องมีนักบินคนเดียวหรือสองคน
แล้วแต่รุ่นลูก โหนี่ เจเทิร์นนะ เดี๋ยวแรงจีมหาศาลมาก เราก็จะ นี่ครับ ยังไงนี่เลี้ยวต้านแรงจีกันเลยครับ ฟ้าก็ยังตุ่นๆ คนดูไม่ร้อนมากครับแต่ถ่ายรูปไม่ค่อยสวยครับ เหมือนเดิมพูดเหมือนเดิมโอ้มาแต่ไกลเลยครับมาแต่ไกลเลย ยังเป็น August first อยู่นะครับ เออควันก็สีเข้มดีจริงๆเลย เออไม่รู้ก็ส่งเมื่อไหร่นะพี่เอต้องให้พี่เอดูนะครับ เราไปควันที่สนามบินเราบ้าง ครับค่อยๆมาช้าๆนะครับอย่างที่บอกแล้วครับบินช้านี่ยากนะครับรักษาเครื่องไม่ให้สตอนนะ นี่ช้าแล้วปล่อยควันด้วย นะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น J10C นะ รุ่นนี้นะครับ ตรงนี้ก็ August First นี่เขาโชว์ หลายดอกเลยหลายชุดอยู่นะ ผมชอบช่วงท้ายหันหลังมาเนี่ยโอ้โหเสียงทัดมันเนี่ย โอ้โหเสียงเครื่องขับมันเร้าใจ เออเสียงนี้โอ้โห J turn เป็นไง อันนี้จะเป็น She turn แล้วกัน China turn นะครับ เลี้ยวแบบว่า เลี้ยวแบบ aggressive เออถ้าภาษาก็บินภาษาผมก็เลี้ยวแต่ชาการสกัด เฮ้ยเข้าเมฆไปเลย โผล่มาแล้ว เข้าเมฆอ่ะ ฟ้าเหลืองของจริงครับตอนนี้ครับฟ้าเหลืองกันหมดเลยฮะ ฟ้าเหลือง วันนี้สวยกดไม่ทัน กดไม่ทันไม่ทัน มาก โอ้ยเตี้ยจริงเตี้ยจริงดูเดี๋ยว low pass แล้วก็ปล่อยควันนะครับ เหมือนจะเป็น landing landing สองลำนะครับ เนี่ย landing สองลำจริงด้วย ตกหน่อยนะผมซูมเข้าซูมออกนะ โอ้โหโอ้โห ยิง parachute ด้วยไง โคตรเท่โคตรเท่ อันนี้อันนี้มาสามลำครับลงสองลำ นี่ยิงล่มบ้าด้า เขาชอบตอนลงเลยอะ เพื่อชะลอความเร็วในการ ล่ม